สวัสดีครับ Mercedes-By Amnat ครับ วันนี้ผมพามาพบกับ C300e AMG Sport นะครับ คันนี้เป็นรถทดลองขับนะครับ ตอนนี้มาปลดขายแล้วนะครับ warranty นะครับ เริ่มใช้เมื่อวันที่ 26 เดือน 10 2020 นะครับ นั่นหมายความว่าคันนี้จะหมด warranty วันที่ 25 เดือน 10 2023 นะครับ ก็ยังมี warranty ให้อยู่นะครับ แล้วก็ราคานะครับ ขายอยู่ที่ 2,259,000 บาทนะครับ ส่วนลดก็ลดลงไปเยอะเลยนะครับ ถ้าเทียบกับรถใหม่นะครับ ทีนี้มาดู ข้อมูลเบื้องต้นนะครับสำหรับลูกค้าที่ยังไม่เคยดูรุ่นนี้นะครับ จริงๆผมมี option ที่ทำไว้แล้วนะครับ เครื่องนะครับจะเป็นเครื่องเบนซินนะครับ 1,991 ซีซีนะครับ แล้วก็มีมอเตอร์ไฟฟ้าด้วยนะครับ แรงม้าของเครื่องบวกกับมอเตอร์เนี่ยจะอยู่ที่ 320 แรงม้านะครับ แล้วก็แรงบิดถึง 700 นิวตันเมตรเลยนะครับ ดูการตกแต่งคร่าวๆนะครับ ไฟหน้านะครับก็จะเป็น LED High Performance นะครับ กระจังหน้านะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบ Diamond Grille นะครับ สวยๆเลย แล้วก็คันนี้เป็น AMG Sport นะครับ ตัวพวกลิ้นต่างๆ ตัวนี้ก็จะเป็นสีดำนะครับ ขอบกระจกเป็นสีดำนะครับ ทีนี้พอเป็นรถ demo นะครับ คันนี้มันจะมีรอยอยู่นิดนึงนะครับ มีรอยเบียดนิดนึง นะครับ ตอนที่ ลูกค้าถอยจอดรถนะครับ เบียดกับรถอีกคันหนึ่งนะครับ แต่อันนี้ก็นิดเดียวนะครับ เดี๋ยวซ่อมให้ ดูคร่าวๆนะครับ นี่ภายในนะครับ เบาะสีดำนะครับ ก็ยังไม่ได้เป็นรอยช้ำอะไรมาก เพราะรถ demo ส่วนใหญ่ก็นั่งนิดเดียวนะครับ แล้วก็ไป test กันนะครับ ดูเบาะข้างหลังนิดนึง นี่ นะครับ ข้างหลังเบาะที่นั่งก็เป็นสีดำนะครับ มีช่องแอร์แต่ว่าปรับอุณหภูมิไม่ได้นะครับ แต่ว่าแรงลมเนี่ยปรับได้นะครับ อุณหภูมิตามด้านหน้านะครับ แล้วก็ล้อแม็กนะครับ แม็กเป็นลาย AMG นะครับ สีดำปัดหน้าเงานะครับ แล้วก็ ตัวยางนะครับ จะมา ขนาดยางนะครับ 245/40 R18 นะครับ ตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้จะมีรอยนิดนึงครับ รอยเบียด ฟุตบาทนะครับ ฝีมือผมเองนะครับ โดยอำนาจนะครับ วันนั้นเลี้ยวแล้วเบียดนิดนึงนะครับ เดี๋ยวนี้เดี๋ยวซ่อมให้ แล้วก็ นี่ด้านหลัง ตอนนี้ก็มีรอยถอยชนนิดนึงนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวเคลมประกันชั้นหนึ่งนะครับ เรามีประกันชั้นหนึ่งอยู่เดี๋ยวเคลม มาตรฐานศูนย์แน่นอนนะครับ อันนี้ต้องบอกนะครับ ผมไม่อยากแบบซ่อมแล้วแบบไม่บอกลูกค้าอะไรเงี้ยนะครับ เดี๋ยวดูด้านหลังนิดนึง ด้านหลังสำหรับรถปลั๊กอินนะครับ ตัวนี้มันก็จะมีตัวแบตนะครับ สูงขึ้นมานิดนึงนะครับ พื้นที่เก็บของก็ จะน้อยกว่ารถที่เป็นดีเซลนะครับ แล้วก็เบาะหลังเนี่ยพับได้ กดพับจากตัวนี้ก็พับเบาะลงไปได้นะครับ ฝาท้ายปิดแบบ อัตโนมือนะครับ ดูภายนอกฝั่งนี้ไม่มีริ้วรอยอะไรนะครับ สวยๆเลย แต่เวลาทำสีออกมาแล้วก็สวยครับ ลืมบอกยางด้านหน้านะครับเมื่อกี้ ซีรีส์ยางของด้านหน้านะครับจะต่างจากด้านหลังนิดนึงนะครับ ของด้านหน้าจะอยู่ที่225นะครับทับ45 R18 นะครับ ด้านหลังจะกว้างกว่านิดหน่อยนะครับ มาดูภายในนะครับ ของตัว ที่เป็นรถ demo ส่วนใหญ่ก็ต้องบอกตัวนี้ครับ นะฮะเลขไมล์นะครับ เลขไมล์ของคันนี้จะอยู่ที่ 4,617 นะครับ แต่ถ้าลูกค้ามาดูอาจจะมีเพิ่มนิดหน่อยนะครับ แล้วก็ option นะครับตัวนี้มีให้นะครับ Cruise Control Speed Limit อะไรพวกนี้มีให้ Multi Function นะครับดูเปิดจอให้ดูจอก็จะเป็นจอยาวนะครับ ตัวนี้ก็จะมีตัว เชื่อมต่อ ตัว Apple CarPlay ให้นะครับสามารถเชื่อมขึ้นที่หน้าจอได้เลยนะครับ ตัว ควบคุมต่างๆนะครับอยู่ตรงนี้นะครับ นี่สามารถควบคุม ฟังก์ชันต่างๆได้จากในนี้เดี๋ยววิดีโอที่ละเอียดนะครับผมมีทำไว้แล้วแต่ผมแปะลิงก์ไว้ให้ดูนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ครับนี่ก็เป็น สภาพของรถนะครับโดย คร่าวๆนะครับแต่ว่าริ้วรอยต่างๆที่มีนะครับเป็นแบบเบียดอะไรนิดหน่อยนะครับเดี๋ยวมีซ่อมให้นะครับก็คือซ่อมที่ศูนย์ของเราเองเรามีอู่ซ่อมสีและตัวถังเองด้วยนะครับอันนี้ไม่ต้องห่วงเลยแต่แจ้งให้ลูกค้าทราบเพราะว่าถ้าผมไม่แจ้งแล้วซ่อมเสร็จแล้วเนี่ยลูกค้าอาจจะไม่เห็นนะครับรอยพวกนี้นะครับถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะครับก็โทรหาผมได้เลยนะครับที่เบอร์ 0946515697 นะครับ Line ID ไก่ benz KAIBENZ นะครับมีรถเก่ายี่ห้อไหนนะครับอยากจะเอามา turn เป็นรถ คันนี้นะครับหรือจะเป็นรถ Mercedes-Benz คันอื่นๆนะครับก็ add ไลน์นะครับส่งรูปมาให้เช็คราคากันก่อนได้นะครับ สำหรับลูกค้าที่สนใจ Mercedes-Benz นะครับก็อย่าลืมนะครับกดติดตามช่องของผมไว้นะครับแล้วคุณจะไม่พลาดข่าวสารของ Mercedes-Benz ครับ สำหรับวันนี้ก็ลืมบอกไปนะครับรถทดลองขับของเราทุกรุ่นนะครับสามารถจัดดอกเบี้ยที่เป็นดอกเบี้ยรถใหม่ป้ายแดงนะครับไม่ต้องห่วงเรื่องแวตที่ต้องไปเสียเหมือนรถมือสองทั่วไปนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจก็รีบโทรมานะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณนะครับที่รับชมสวัสดีครับ